แล้วก็อีกอันนึงที่หมอใส่ลงไป แล้วหมอมองว่ามันสำคัญมากโดยเฉพาะในวัยที่แบบวัยทำงานนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตัวแมกนีเซียม คนส่วนใหญ่จะขาดแมกนีเซียมนะเวลาที่แบบทำ fasting หรือไม่ก็แบบลดน้ำหนักเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ตัวแล้วก็จะเป็นตะคริวเราก็จะนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะมีแมกนีเซียมก็จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว ก็จะผ่อนคลายมากขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาคุยเรื่องของ Chamomine Vitamin Plus นะ วิตามินช่วยในเรื่องของการคลายเครียดนะคะ คืออะไร ต้องบอกก่อนว่าพูดถึงเรื่องของความเครียดก่อนนะ ความเครียดเนี่ยมันมีผลกับสุขภาพร่างกายเราแบบหลายสิ่งอย่างเนาะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความเครียดก่อนนะ 1เรื่องของภาวะจิตใจความเครียดทางด้านร่างกาย มันรวมถึง overtrain ด้วยนะ ในเรื่องของการกิน แล้วก็บางทีเราก็จะเจอความเครียดในเรื่องของสภาวะสิ่งแวดล้อม พวกฝุ่นควัน PM 2.5 ไอน้ำมันจะสังเกตว่าร่างกายจะเพลีย เพราะว่าเราจะได้พวกไฮโดรคาร์บอน พวกสารระเหยน้ำมัน พวกนั้นนะเข้าร่างกายแล้วพวกนี้มันก็จะละลายในไขมันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็ไปที่สมอง มันก็จะทำให้แบบพวกโลหะหนักที่มันมากับพวกไอพวกนี้บางทีมันสูดเข้าไป ก็จะทำให้สมองเราแบบทำงานหนัก เพราะฉะนั้นวันนี้พอเรามารู้จักเรื่องของความเครียดที่แต่ละคนเจอแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความเครียดมีอะไรบ้าง 1 ก็คือน้ำหนักไม่ลง 2 น้ำตาลไม่ลงนะจ๊ะ 3 นอนไม่หลับ เวลาเราเครียดนะ ก็จะทำให้สมองไม่โฟกัส ความจำก็จะลดลงนะหมายความว่ามันก็จะมีผลต่อในเรื่องของแบบการทำงานของเรา เพราะฉะนั้นก็คือน้ำหนักไม่ลงเนี่ยจนถึงอาจจะเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นสรุปแบบสั้นๆว่าบางทีเนี่ยความเครียดเนี่ยนะมันก็มาในรูปแบบที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเช็คนะเช็คว่าถ้าใครมีอาการแบบเนี้ยก็อาจจะต้องกลับไปจัดการนะคะ ออกกำลังกายก่อนเลยให้มันเหมาะสมออกกำลังกายแบบไหน moderate exercise นะโดยเฉพาะออกไปเดินตอนเช้าคือดีมากวันนี้เรารู้เรื่องของที่มาความเครียดจากเรื่องผลกระทบและวิธีการแก้ไขนะคะ แต่ว่าวันนี้หมอจะเปิดตัวน้องใหม่ Chamomine Vitamin Plus นะคะ เป็น Product แบรนด์ dr.sarin เองนะเป็นตัวที่ 2 แล้วนะ เป็นตัววิตามินที่ช่วยในเรื่องของการคลายเครียดนะคะ คุณสมบัติมีอะไรบ้าง จะมีเรื่องของ Tart Cherry Powder คือเอาง่ายๆทั้งหมดนี้มันจะเป็นในกลุ่มของสารสกัดที่มาจากพวกพฤกษเคมีในกลุ่มของ phytonutrient นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเรากินเข้าไปเนี่ยนะมันก็จะไปเปลี่ยนในร่างกายของเรา แล้วก็เป็นสารตั้งต้นของในกลุ่มของสารสำคัญหลาย ๆ ตัวนะคะอย่างเช่น Tart Cherry Powder ตัวนี้นะคะ พอเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นในกลุ่มของ amino acid ที่เปลี่ยนไปเป็นสารตั้งต้น สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปช่วยในเรื่องของทำให้ต่อมที่อยู่ในสมองของเราสร้างเมลาโทนินได้ดีขึ้นใช่ไหมมันก็ไปช่วยเพิ่มฟังก์ชันของการสร้างเมลาโทนินได้ดีขึ้น ต่อมาตัวที่ 2 ก็คือตัว L-theanine นะในกลุ่มของ Green Tea นะคะ ก็คือใบชาเขียวนี่แหละ แต่ว่ามันมีที่มาจากหลาย ๆ ที่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น amino acid นะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของสมอง ช่วยให้สมองเนี่ยมันเกิดการโฟกัส ต่อมาตัวที่ 3 Green Tea Extract ก็คือสารสกัดจากชาเขียวใบชาเขียว แน่นอนว่าในนั้นนะมันก็จะมีพวก L-theanine อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงสารสกัดจากชาเขียวเรามักจะพูดถึงตัว ECGC นะ คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสารเขาเรียกว่า Super Antioxidant คือมันก็จะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดอนุมูลอิสระในสมอง จริงๆมันก็ช่วยในทั้งร่างกายของเรานะคะ แต่ว่าข้อดีของตัว Green Tea Extract ก็คือว่าเวลาที่แบบเราได้เข้าไปมันมี phytonutrient เยอะมากทีนี้มีส่วนประกอบตัวอื่นอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายสงบ พวกเราจะได้ยินชื่อคาโมไมล์ตัวนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ร่างกายรู้สึกสงบนะ relax นะ การดื่มชาคาโมไมล์ก่อนนอนจะช่วยให้ร่างกายสงบได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่หมอใส่ลงไป แล้วหมอมองว่ามันสำคัญมากโดยเฉพาะในวัยที่แบบวัยทำงานนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตัวแมกนีเซียม คนส่วนใหญ่จะขาดแมกนีเซียมนะเวลาที่แบบทำ ฟาสติ้ง หรือไม่ก็แบบลดน้ำหนักเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ตัวแล้วก็จะเป็นตะคริวเราก็จะนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะมีแมกนีเซียมก็จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวก็จะผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็มีอะไรอีกนะในนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือไนอาซีนนะคะไม่ก็คือตัววิตามิน B3 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานของเซลล์ ช่วยในเรื่องของการทำงานของไมโตคอนเดรียนะคะมันก็จะช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมัน active สรุปก็คือว่ามันจะทำให้สภาพการทำงานของเซลล์ของเราเนี่ยนะฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็ช่วยโฟกัสไปในเรื่องของการผ่อนคลายทั้งสมองทั้งกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็จะทำให้เราเข้าสู่ภาวะแบบนอนหลับได้ง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ได้ไป มีผลกระทบต่อหรือว่าไปทดแทนการทำงานใดๆของร่างกายแต่ว่ามันเป็นตัววิตามินที่เสริมเข้าไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็คือกินได้แบบ long term นะในระยะยาวนะคะโอเคทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน